คำทำนายองค์ปู่ฤาษีตาไฟ คนเกิดเจ็ดวัน พร้อมปรับดวงชะตา ร้ายกลายเป็นดี อาจารย์เจมส์ เบิกคำทำนายองค์ปู่ฤาษีตาไฟ ดวงการเงิน ความรัก คนเกิดเจ็ดวัน พร้อมวิธีสะเดาะเคราะห์ เพิ่มบารมีเทวดาประจำตัว เพื่อปรับดวงชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนเกิดวันอาทิตย์ การเงินในระยะนี้จะมีพอเข้ามาบ้าง แต่ไม่มากนัก ดังนั้นอย่าเพิ่งชะล่าใจใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไป ควรเผื่อเงินฉุกเฉินเอาไว้จะดีกว่า หากก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาหนักในเรื่องการเงิน แสดงว่าช่วงนี้จะเริ่มเบาบางลงแล้ว แต่การเงินก็ยังไม่แน่ไม่นอน ส่วนคนที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจ ควรชะลอไว้ก่อน อย่าเพิ่งลงทุนในช่วงนี้ เพราะว่าอีกนานกว่าจะถอนทุนคืนได้ และยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะนัก ในบางคนอาจมีค่าใช้จ่าย ในเรื่องการต่อเติมบ้าน หรือปรับปรุงที่ดินที่อยู่อาศัยก็ได้เช่นกัน โดยรวมๆแล้ว ดวงการเงินช่วงนี้จัดว่าไม่ถึงกับลำบาก แต่ก็ไม่มีให้ใช้ตามใจมากนัก หากรอข่าวการเงินอยู่ อาจจะต้องทำใจว่ายังไม่ได้ดั่งใจนัก ยังต้องรอไปอีกสักพัก ส่วนความรักคนโสด หากพบใครเข้ามาในช่วงนี้ ต้องเช็คให้ดีก่อนว่า เขามีเจ้าของแล้วหรือยัง เพราะมีโอกาสจะเจอรักซ้อนได้ นอกจากนั้นหากจะศึกษาดูใจกับใคร ควรใช้ระยะเวลานานสักหน่อย จะดีกว่า เพราะมีโอกาสที่จะเจอคนไม่จริงใจเข้ามาสูง หรืออาจจะเจอคนประเภทหวังคบ คุณเล่นๆก็ได้เช่นเดียวกัน สำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกระแวงหรือไม่เชื่อใจคนรักได้บ่อยครั้ง หรืออาจจะเป็นตัวคนรักเองที่ขี้หึงและระแวงคุณมากเกินไป จนทำให้เกิดความไม่เชื่อใจและทะเลาะกันได้ นอกจากนั้นคุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเต็มไปด้วยความลุ่มหลงในกันและกัน แต่บุตรจะมีปัญหาขัดแย้งกัน ก็มีปัญหาอย่างรุนแรงเลยทีเดียวควรทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยการเลี้ยงอาหารคนชราไร้ญาติ หรือบริจาคสิ่งของให้กับคนยากไร้ จะช่วยเสริมพลังบุญของเราได้ อาจพลิกชะตาชีวิตให้รุ่งโรจน์ คนเกิดวันจันทร์ ระยะนี้คุณมีแนวโน้มจะมีความเครียดในเรื่องการเงินอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ถึงกับมากมายอะไรนัก ด้วยความที่ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ดังนั้นเรื่องการเงินก็เช่นเดียวกัน รายรับรายจ่ายของคุณนั้นจะไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่ ทำให้ระยะนี้การเงินอาจจะตึงเป็นพักๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือย หรือซื้อของที่มีราคาแพงเกินตัวก็จริงอยู่ แต่คุณเองก็มีการใช้เงินแบบไม่ค่อยเป็นระบบ เรียกว่าใช้จ่ายตามใจตัวเองก็ได้เช่นเดียวกัน อยากได้อะไรก็ซื้อไม่ลังเล ซึ่งทำให้การเก็บเงินของคุณเป็นเรื่องค่อนข้างยาก เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีเงินเก็บหรือเก็บเงินไม่ค่อยได้เลย นอกจากนั้นคุณมักจะชอบเสี่ยง ทำอะไรอาจจะสนใจการเล่นหุ้น หรือการเล่นพนันได้ด้วยเช่นเดียวกัน สถานการณ์ความรักในช่วงนี้จะค่อนข้างผ่อนคลาย สบายๆ ไม่มีอะไรที่ทำให้วิตกกังวลมากนัก ในกรณีที่คุณยังโสด อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาความรักของคุณยังไม่โดดเด่น ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้น หรือหวือหวา หากแอบชอบใครอยู่ยังต้องลุ้นกันต่อไป เพราะโอกาสสมหวังยังไม่มีมากนัก สำหรับคนมีคู่รักแล้ว จะมีความผ่อนคลายในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมากขึ้น หากก่อนหน้านี้มีเรื่องผิดใจเกิดขึ้น ก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับการผ่อนคลายในเร็วๆนี้ อาจจะกลับมาคืนดีกันใหม่ แต่ความสัมพันธ์ไม่แน่นแฟ้นมากนัก ในคู่รักอย่าเรียกร้องจากคนรักมากเกินไป ให้อิสระกับคนรัก จะทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นไปด้วยดีควรทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยการให้ทุนการศึกษาเด็กขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือการร่วมสร้างองค์พระเพื่อเสริมฐานดวงของเราให้แข็งแรง และเป็นการเพิ่มพลังบุญให้กับตัวเรา ดวงชะตาจะเปิดไปในทางที่ดีแน่นอน เกิดวันอังคาร การเงินในระยะนี้ไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่นัก ออกแนวเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา มีเงินเข้ามาให้หมุนตลอด แต่เก็บไม่อยู่เลย คุณควรทบทวนพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเองในระยะที่ผ่านมาดูว่าเงินตามอารมณ์มากเกินไปหรือเปล่า เพราะหากไม่ระมัดระวังคุณจะพบภาวะเงินช็อตได้ ในคนที่จะลงทุนอะไรก็ตาม ในช่วงนี้ให้เลื่อนไปก่อน เพราะมีโอกาสเสียมากกว่าได้เงิน โดยเฉพาะหากมีความคิดจะร่วมหุ้นลงขันกับใคร ควรเช็คให้รอบคอบด้วย จะได้ไม่เสียใจทีหลัง สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ ระยะนี้ยังพอมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายอยู่ แต่ก็ไม่ควรประมาท เพราะเงินที่เข้ามาเป็นเงินหมุนซะส่วนมาก อาจจะพบความผิดหวังโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเอาไว้ หรืออาจมีความรู้สึกคาดหวัง มีในเรื่องความรักนั้นมันพังทลายลงไปหมด ไม่เหลืออะไรอยู่เลย คุณจะรู้สึกว่าคนที่คุณแอบรักอยู่ มีทีท่าที่จะมีการปฏิเสธตัวคุณ ทำให้คุณรู้สึกเศร้ามากเลยทีเดียว คนที่ยังโสดและยังไม่ถูกใจใคร ต้องรอไปก่อน เพราะยังไม่ใช่จังหวะของคุณสำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว ระยะนี้คุณต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ตัวคุณเองให้มาก มีแนวโน้มว่าอาจจะระเบิดอารมณ์ใส่คนรักก็ได้ จากนี้การหึงหวงหรือการระแวงคนรักมากเกินไป จะเป็นชนวนที่ทำให้ทะเลาะกันได้อย่างหนักอีกด้วย รวมแล้วเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เปราะบาง ต้องใจเย็นให้มาก ควรทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยการให้ทุนการศึกษาเด็กขาดทุนทรัพย์ หรือร่วมสร้างองค์พระเพื่อเสริมฐานดวงของเราให้แข็งแรง และเป็นการเพิ่มพลังบุญให้กับตัวเรา แล้วดวงชะตาจะเปิดทางไปในทางที่ดีแน่นอน เกิดวันพุธ ในคนทำงานประจำยังต้องประหยัดอย่าฟุ่มเฟือย เพราะมีโอกาสเป็นหนี้สินจากการใช้เงินโดยไม่ระวังได้ หากคุณทำธุรกิจส่วนตัว อาจมีปัญหาโดนโกง โดนเบี้ยวเงิน ระบบเงินในบริษัทย่ำแย่ ดังนั้นควรประคับประคองตัวไปก่อน อย่าเพิ่งคิดลงทุนหรือทำอะไรเพิ่ม เริ่มจากการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นจะดีที่สุด ด้านความรักไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะมักจะให้โชคด้านการงานและการเงินมากกว่าแต่ก็ยังถือว่าโอกาสของคุณจะพบรัก มีการเข้าสังคมหรือพบปะผู้คนใหม่ๆ คนที่แอบชอบใครอยู่ความสัมพันธ์จะยังไม่ก้าวหน้ามากนัก ต้องลองหากิจกรรม หรือมองหาความสนใจที่คล้ายๆกันก่อน อาจทำให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้าขึ้นได้สำหรับคนมีคู่แล้ว ช่วงที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาตัวนักในคู่ของคุณ แต่ยังถือว่าความสัมพันธ์มีความก้าวหน้ามากขึ้น อาจได้เรียนรู้นิสัยบางอย่างจากคนรัก ซึ่งทำให้คุณมีความเข้าใจในตัวคนรักคุณมากขึ้น หากก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาทะเลาะกันมาก่อน ก็จะมีโอกาสกลับมาคืนดีกัน กลับมาคบกันอีกครั้ง การทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยการทำบุญสังฆทาน ถวายยาเวชภัณฑ์ น้ำดื่ม หรือทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กที่ขาดแคลน เด็กกำพร้า รวมไปถึงสถานสงเคราะห์ แล้วดวงการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ เกิดวันพฤหัสบดี เวลาที่เงินสะพัดและมีรายจ่ายค่อนข้างมาก จะรู้สึกถึงภาวะขาดเงินได้ นั้นอย่าประมาทในการใช้เงินเป็นอันขาด หลายคนอาจมีเรื่องที่ต้องเสียเงินกับสุขภาพ ไปถึงของฟุ่มเฟือยอีกด้วย นอกจากนี้ยังต้องระมัดระวังความหน้าใหญ่ของตัวคุณให้มาก เพราะอาจจะใจป้ำเลี้ยงเพื่อนฝูงจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้ ทำธุรกิจส่วนตัวระยะนี้ยังคงต้องประคับประคองสถานะการเงินของบริษัทให้ดี เพราะอาจจะหาเงินได้ยากกว่าปกติ คนที่มีความคิดอยากลงทุน ว่าจะเป็นการเล่นหุ้น หรือเพิ่มทุนในธุรกิจที่ทำอยู่ ควรชะลอไปก่อนจะดีกว่าคนโสดช่วงนี้ยังไม่มีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามา หรืออาจจะมีคนรักเข้ามาในชีวิต แต่ยังไม่ดีมากพอ ดังนั้นอย่าเพิ่งใส่ใจกับเรื่องความรักมากนัก อยู่เป็นโสดไปก่อน อาจจะเหงาบ้าง แต่ก็ทุกข์น้อยกว่า ส่วนคนที่แอบรักอยู่ ความสัมพันธ์จะยังไม่ก้าวหน้าเท่าไหร่ ใช้เวลาเรียนรู้กันไปอย่างช้าๆ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว คุณอาจจะมีการเปิดใจพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมา และควรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ อาจจะมีคนรักที่อายุมากกว่า หรือมีนิสัยเป็นผู้ใหญ่มากกว่า ดังนั้นต้องใช้ความอดทนบ้าง บางเวลาจะบ่นหรือสอนคุณ คู่ที่คบกันมานาน อาจจะมีเรื่องพูดคุยเกี่ยวกับอนาคต ว่าจะเอายังไงกันต่อไป ทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยการบริจาคเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนเพื่อเสริมก่อปัญหาทางด้านสุขภาพของคุณเกิดขึ้นไปในทางที่ดีและทำทานกับคนไร้บ้านคนขอทานด้วยการให้ข้าวให้ยาหรือให้น้ำชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนจากแย่ถึงขั้นติดลบเป็นบวกจนคุณคาดไม่ถึงเกิดวันศุกร์มีแนวโน้มจะมีเรื่องเครียดในเรื่องการเงินอยู่บ้างแต่ว่าไม่ถึงกับมากมายอะไรนักสถานการณ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ดังนั้นการเงินเช่นกันรายรับรายจ่ายของคุณนั้นไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่ทำให้ระยะนี้การเงินตึงเป็นพักๆคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรหรือซื้อของที่มีราคาแพงเกินตัวก็จริงอยู่แต่ตัวคุณเองก็มีการใช้เงินแบบไม่ค่อยเป็นระบบว่าใช้จ่ายตามใจตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันอยากซื้ออะไรซื้อโดยไม่ลังเลทำให้การเก็บเงินของคุณเป็นเรื่องค่อนข้างยากเป็นช่วงเวลาไม่ค่อยมีเงินเก็บเก็บเงินไม่ค่อยได้เลยนอกจากนั้นคุณยังมักจะเสี่ยงให้อาจจะสนใจการเล่นหุ้นหรือการเล่นพนันได้ด้วยเช่นระยะนี้เป็นระยะช่วงเวลาแห่งความเงียบเหงาหรืออ้างว้างอย่างมากคุณจะรู้สึกเศร้าใจที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่ไม่ได้แสดงออกให้คนอื่นรับรู้ในเรื่องความรักหากแอบชอบใครมานานเริ่มเป็นช่วงที่คุณปลงกับทุกๆอย่างรวมถึงไม่อยากทุ่มเทอะไรเพื่ออีกฝ่ายอีกต่อไปกับคนมีคู่แล้วมีช่องว่างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่แม้จะมีคนรักก็เหมือนไม่มีเพราะคนรักมักจะทิ้งให้คุณอยู่โดดเดี่ยวตลอดหรืออาจไม่มีเวลาให้คุณเลยกรณีอาจหมายถึงที่มีคนรักแก่กว่าหรือมีนิสัยเป็นผู้ใหญ่กว่าได้เหมือนกันควรทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยการทำบุญขอพรพระแม่ลักษมีเทวีแห่งโชคความรักความมั่นคงด้วยการถวายอาภรณ์หรือเครื่องประดับแด่ท่านแล้วท่านจะประทานสิ่งที่ดีกลับมาแก่ตัวเรากินมังสวิรัติสามวันห้าวันหรือเจ็ดวันปรับชะตาชีวิตของเราให้กลับมาปังเหมือนเดิมคนเกิดวันเสาร์ในระยะนี้จัดเป็นช่วงที่เก็บเงินได้ค่อนข้างมากมายคุณอาจมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องอนาคตหรือมีความคิดว่าจะเก็บเงินแต่อารมณ์เหล่านี้มักจะมีมาเป็นพักๆทำให้สรุปแล้วไม่ได้เก็บสักทีหากคิดว่าจะเก็บให้เก็บเลยเพราะว่ามักจะมีเหตุให้ใช้เงินไปกับข้าวของฟุ่มเฟือยคนที่มีหนี้สินอยู่อาจจะเครียดมากเพราะไม่รู้ว่าจะหมุนเงินมาจากไหนควรทำใจให้สบายและค่อยๆหาวิธีแก้ไปทีละขั้นตอนและให้ควรประหยัดให้มากกว่านี้ด้วยหากให้ใครยืมเงินมีแนวโน้มว่าจะโดนชักดาบโดนเบี้ยวเงินสรุปแล้วการเงินช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักดังนั้นอย่าใช้จ่ายเกินตัวจะดีที่สุดคนโสดคุณอาจได้พบใครบางคนเข้ามา แล้วรู้สึกว่าเขาช่างเป็นคนดีมีเสน่ห์ดึงดูดใจมากเลยทีเดียว แต่ต้องระวังไว้ด้วยว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบที่คุณคิด หากคุณยังไม่รู้จักเขาดี อย่าเพิ่งทุ่มเทความรู้สึกลงไปดีกว่า เพราะอาจจะทำให้เสียใจได้ทีหลังสำหรับคนที่มีคู่แล้ว คาดหวังอะไรจากคนรักมากนัก เพราะเขามีความเป็นตัวเองสูง ทำอะไรก็ทำ ไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำ นั้นจะบังคับเขาได้ยาก ในคนที่เพิ่งเริ่มคบกัน ความสัมพันธ์จะดูเหมือนว่าจริงจังสุดๆ แต่ระยะยาวต้องดูไปก่อน หากแต่งงานแล้วจะถือว่าความสัมพันธ์ดีพอสมควร แต่คนรักอาจจุกจิกกับคุณจนน่ารำคาญได้ควรทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยการให้ทุนการศึกษาเด็กขาดแคลนทุนทรัพย์ ขอพรองค์มุจลินนาคราช ปู่ภุชงค์นาคราช บารมีของท่าน บันดาลเงินของคุณให้กลับมาแข็งแรง ลูกหนี้ต่างๆ จะกลับมาเจรจาผ่อนผันกับคุณ และเสริมการเงินของคุณให้รุ่งโรจน์ขึ้นแน่นอน